สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาทอดแมงขั่วแมงสู่เบิ่งพี่น้องสู่กินพี่น้องมื้อนี้มามามาพี่น้อง ขั่วแมงนำกัน ว่างมื้อคืนยายรัตก็ ไต่แมงอยู่นาล่ะพี่น้อง เอาไฟแตงไต่เอาพี่น้อง มันมาจ่อดอกม่วงหลายก็เลยเอาไฟมาไต่พี่น้อง ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง ได้ถ้วยเดียวนี่แหละ เราก็ตั้งหม้อกะว่า น้ำมันร้อนจักหน่อยแล้วเราก็เทลงแล้วพี่น้อง แล้วเราก็บ่ได้เฮ็ด ยากค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆล่ะพี่น้อง ก็มีหลายแมงอยู่พี่น้องมีแมงเขียวแมงเหลี่ยมแมงตับเต่าแมงจีซ้อน เปิดเสียงขึ้นเด้อพี่น้องมีลำโพงเปิดเอาเสียงแมงจีซ้อนมาเปิดขึ้น ก็ไต่ได้มื้อละส่ำนี้ล่ะพี่น้องได้มื้อละขัวล่ะพี่น้อง มื้อใดคิดอยากคิดนั่นก็ไต่กินพี่น้องก็บ่ได้ไต่ทุกมื้อ แล้วแต่มื้อใดสิคิดอยากก็ไต่เอาพี่น้องก็พอได้กินอยู่ ได้มื้อละถ้วยละขัวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวกินกับป่นกับแจ่วไปซั่นล่ะพี่น้องอยู่นอนอยู่ไร่อยู่นา ปลูกบักถั่วปีไว้ก็พอได้เก็บตำอยู่พี่น้อง สิตำเก็บบักถั่วมา ตำกินกับขั่วแมงนี่พี่น้องแทนแจ่วนี่ก็ได้ เมนูตอนเช้ายายรัตพี่น้องนั่น ขั่วสุกๆแล้วยายรัตบ่ได้ใส่หยังนี่พี่น้องนี่ ยายรัตเฮ็ดแบบง่ายขั่วสุกๆแล้วก็เอารสดีโรย สิกินโลดเลยพี่น้อง ก็บ่แนวสุกยากเลยพี่น้องน้ำมันเอาน้ำมันหมูใส่จักหน่อยมันก็ร้อนๆ กินแบบบ้านๆนี่ล่ะพี่น้อง ยายรัตบ่เป็นคนมักกินยากเด้พี่น้องกินแบบอยู่ง่ายๆกินง่ายๆนี่ล่ะ เอาไว้จักหน่อยกะว่ามันสุกแล้วพี่น้องเราก็จั่งค่อยนั่น เราคั่วกะว่ามันสุกแล้วเราก็ปรุงแล้วพี่น้องสุกแล้วล่ะพี่น้องก็ได้ ก็บ่แนวสุกยากเนาะขั่วแมงก็ได้ สุกแล้วพี่น้อง เทใส่ถาดเลยพี่น้อง ยายรัตก็สิเอาอัน รสดีโรยลงโลดพี่น้อง ออกสิใส่เลยก็ คนๆก็แล้วพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้ก็สิเก็บบักถั่วมาตำกินกับแล้วก็แล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ ขั่วแมงจีซ้อนพี่น้อง